มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ง่ายนะอย่างอื่นต้องไม่เอานะถ้าเอาอย่างอื่นด้วยผู้เจ้าเป็นแค่ช้อยหนึ่งเทพพระเจ้านั่นโน่นนี่ฉันก็เอาด้วยอันนี้เรียกลักตถาคตพอประมาณนะไม่ใช่ตถาคเตเอกันตคะตะโตอภิปสัสสโนอภิคืออย่างยิ่งปสัสสโนปสัสสนะคือเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่งตถาคเตก็คือในตถาคตเอกันตคะตะโตก็คือส่วนเดียวเลื่อมใสอย,อย่างยิ่งในตถาคตถ,ถึงที่สุด โดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่นดังนั้นถ้าโยมยังไปวิ่งบูชาสิ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะเท่านั้นเลยคือโยมเป็นได้ทําได้แต่โยมยังเป็นปุถุชนอยู่เพราะโยมยังคาใจว่าพระเจ้ายังไม่ประเสริฐจ,จริงยังมีคนอื่นแถมอีกเพราพระพุทธเจ้าประกาศเองว่าพระองค์คนเดียวเท่านั้นเลย ที่ประเสริฐที่สุดในโลกยมเชื่อไหมละ่ะหรือ,อยังเชื่อว่าเทวดาชั้นนั้นพรมชั้นนี้ยังประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้ารู้จักหมดพรมเทวดาทุกชั้นตอนที่พระองค์ยังอยู่พรมชั้นหนึง่งแค่คิดนิดเดียวว่าไม่มีพิขุรูปใดขึ้นมาพรมชั้นนี้ได้พระพุทธเจ้าไปนั่งสมาธิบนหัวพรมพระโมคคัลลานะขึ้นไปบ้างพระมหากรินะขึ้นไปบ้างไปนั่งบนหัวพรมทั้งหมดแต่นั่งต่ำกว่าพระเจ้านิดหนึ่ง เหนนะ็ความเลารพลัวะยังมีอยู่ไม่มีหรอกที่พระเจ้าจะเก่งน้อยกว่าใครในโลกธาตนี้สัมมาสัมพุทธะเลิศที่สุด ยอมเชื่อไหมถ้ายังไม่เชื่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่ารักตถาคตพอประมาณนิดๆหน่นนอยๆอ,อย่าไปบอกว่าพุทธังสารนังกระจามิคำพูดเรากับการกระทำไม่ตรงกันปรับซะปรับปรับให้ตรงกันซะถ้าเราสวดสาธยายธรรมว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยวางอย่างอื่นด้วยแค่วางในใจก็ได้วางในใจก็ยังดีถึงแม้บางทีเกรงใจแหมเจ้านายยังพาผมไปทำโน่นทำนี่อยู่เลยครับไม่เป็นไรใจอย่าไป ใจแล้วกันใจอย่าไปวางที่ใจก่อน